ฝนตกยามมื้อแลงพี่น้อง แล้วก็จะได้ ออกลูกดกๆ อีกหนึ่งวันไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ ฝนตกยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ย ฝนย้อยเม็ด วงญี่ปุ่นต้นใหญ่ ตกมาแรงๆเลยจ้ะ เดินดูฝนรอบบ้าน เต็มหมดทุกโอ่ง ตกมาแรงๆเลยจ้ะ เต็มหมดทุกโอ่ง วงญี่ปุ่นต้นใหญ่ ตกมาแรงๆเลยจ้ะ นี่อะไรคะเนี่ยชื่ออะไร อะไรชมพู ใบกะเพรา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เบี้ยมะละกอไม่ต้องรดน้ำ บ่แห้งปานใดแต่ว่าฟ้าแห้ง น้ำสีแดง น้ำสีแดง เบี้ยมะละกอไม่ต้องรดน้ำ เบี้ยมะละกอไม่ต้องรดน้ำ ฝนตกยามมื้อแลงพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝนตกยามมื้อแลงพี่น้อง ตกมาแรงๆเลยจ้ะ นี่อะไรคะเนี่ยชื่ออะไร อะไรชมพู ใบกะเพรา ฝนตกแด้น่ะพี่น้อง ฝนตก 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 พอได้เย็นอยู่ดอก เดินดูฝนรอบบ้าน เบี้ยมะละกอไม่ต้องรดน้ำ ฝนตกแด้น่ะพี่น้อง ฝนตก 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 พอได้เย็นอยู่ดอก เต็มหมดทุกโอ่ง เต็มหมดทุกโอ่ง เดินดูฝนรอบบ้าน เย็นย่ำค่ำลงแล้วเย็นย่ำ องค์ญี่ปุ่นต้นใหญ่ องค์ญี่ปุ่นต้นใหญ่ นี่อะไรคะเนี่ยชื่ออะไร อะไรชมพู ใบกะเพรา ออกดอกแก่เต็มต้นเลยจ้ะเนาะ นี่ก็ต้นปง รับน้ำฝน อีกหนึ่งวันไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เบี้ยมะละกอไม่ต้องรดน้ำ ใบไม้ถูกฝนก็ชุ่มชื่นชุ่มเย็น เขียวขจีเลยจ้าเขียวขจีเลยนะจ้า มีต้นโกศล คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย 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 ต้องรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้วันนี้ไม่ต้องรด เดินดูฝนรอบบ้าน เย็นย่ำค่ำลงแล้วเย็นย่ำองค์ญี่ปุ่นต้นใหญ่ ตกมาแรงๆเลยจ้ะ เย็นย่ำค่ำลงแล้วเย็นย่ำ เดินดูฝนรอบบ้าน ตกมาแรงๆเลยจ้ะโอ้ย ฝนย้อยเม็ด เต็มหมดทุกโอ่ง